สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Isure CH นะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม FIFA Mobile อีกเช่นเคยนะครับ ในวันนี้นะครับผมจะมา สรุปให้ฟังนะครับว่าเมื่อคืนเนี่ยทาง อี เอ นะครับได้ live stream นะครับผมเกี่ยวกับรายละเอียดของเกมนะครับ ข้อมูลต่างๆ ที่จะเข้ามาในอนาคตนะครับ การอัปเดตการปรับปรุงนู่นนี่นั่นนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับผมก็ live stream โดยคนเดิมนะครับผมแอนวันของเรานั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังนะว่าเขาพูดประเด็นอะไรบ้างนะครับผมมีอะไรสำคัญสำคัญบ้างนะครับ เมื่อคืนก็จะมี เออนักเตะนะครับ Group Stage Challenger นะครับที่จะเข้าในพรุ่งนี้นะครับเฮ้ยไม่สิคืนนี้สิเออว่าจะมีตัวอะไรบ้างครับเขาก็เปิดให้ดูนะครับ แล้วก็เกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอลโลกนะครับ ว่าจะต้องเล่นยังไงนะครับเอออันนี้เขาก็บอกมาแล้วนะครับ แล้วก็มีการเพิ่ม การส่งนะครับผมแบบ advance เข้ามานะครับ แล้วก็มีแก้ bug นิดๆหน่อยๆนู่นนี่นั่นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆ แต่เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวเราไปฟังกันนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเพิ่มเติมนะครับ ยังไงก็ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับสำหรับเพื่อนๆนะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวยังไงก็ไปฟังกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม มาเริ่มเกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอลโลกกันก่อนนะครับผม อันนี้นะครับจะเข้ามาในวันที่แปดนะครับผมที่จะถึงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทางแอนวันนะครับเขายืนยันมาแล้วนะครับว่าจะเป็นการเล่นกับบอทนะครับผมเออเล่นกับ เอ ไอ นะครับไม่ต้องเล่นกับคนนะก็คือไม่มี head to head ไม่มี with A นะครับผมเป็นการแข่งกับบอทล้วนๆนะครับ อันนี้จะยังไม่ใช่กิจกรรมเต็มนะ อันนี้จะเป็นให้เราเล่นแค่ทัวร์นาเมนต์ก่อนนะครับผม โดยวิธีการเล่นยังไงเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ แล้วก็จะได้รับอะไรก็เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง แต่คือมันจะมาตั้งแต่วันที่แปดเลยนะครับ แต่กิจกรรมเต็มๆของฟุตบอลโลกจริงๆอาจจะมาในวันที่สิบเจ็ดนะครับผม ขอให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนนะ ทีนี้ผมมาอธิบายให้ฟังนะว่าเล่นยังไงนะครับผม มาถึงปุ๊บเราก็เลือกความยากได้เลยนะครับ เลือกความยากระดับไหนก็ได้ เออ ก็เลือก Professional ไปเลยก็ได้นะครับ แล้วไอ้สองอันเนี้ยที่ล็อกอยู่นะ จะมี World Class กับ Legendary นะครับ ก็คือเราจะต้องผ่านอันใดอันหนึ่งก่อน ถึงจะปลดล็อก World Class แล้วก็ผ่าน World Class ถึงจะปลดล็อกเป็น Legendary นะครับ ก็ไม่มีอะไรหรอกก็เป็นความยากก็เลือกได้เลยนะ อยากจะเลือกระดับไหนก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม พอเลือกความยากเสร็จแล้วนะครับ เข้ามาข้างในก็จะเป็นให้เลือกทีมที่เราจะเล่นนะครับผม ก็ทีมที่จะให้เลือกเล่นเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าจะเลือกทีมชาติทีมอะไรนะครับผมที่จะเอาไปเล่นนะครับ ผมก็มีภาพให้ดูครับคร่าวๆนะของแต่ละทีมนะครับ ว่าเป็นนักเตะยังไงบ้างนะครับผม ก็ตามนี้เลยนะ เมื่อกี้ก็อะไรบ้างนะครับ ตามนี้เลยนะเพื่อนๆทุกคนนะเม็กซิโกเนี่ย อันนี้ฝรั่งเศสนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นสเปนนะครับ ก็นักเตะประมาณนี้เลย มีตัวสำรองด้วยนะในแต่ละทีมนะครับ อันนี้อันนี้เยอรมันนะครับ อันต่อไปเป็นบราซิลอ่ะ สุดท้ายที่ผมแคปมาก็โปรตุเกสนะครับผม ก็ตามนี้เลย ใครอยากเลือกทีมไหนก็แล้วแต่เลยนะครับ แล้วแต่คนนะครับผม พอเราเลือกทีมเสร็จนะครับ ก็จะเข้ามาในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ กลุ่มเนี่ยเราสามารถเปลี่ยนได้นะครับ มันจะมีให้เราเปลี่ยน shuffle ข้างล่างเห็นไหมครับ ได้สามครั้งนะครับผม ก็ถ้าเพื่อนๆได้กลุ่มมาแล้วแบบเฮ้ยไม่พอใจก็กดสุ่มใหม่ก็ได้นะครับ มันก็จะ random กลุ่มให้เราใหม่นะครับผม ตรงนี้ก็ไม่มีอะไรเลยครับ เราก็กดเล่นไปได้เลยนะครับผม เพื่อที่จะให้เข้ารอบต่อไปนะครับ เข้ารอบต่อไปก็จะเป็นรอบน็อกเอาท์แล้ว เดี๋ยวตอนเข้ารอบก็จะขึ้นมีอ่านี่ congratulation นะครับผม เห็นไหมบอกว่าเราเข้าสู่รอบน็อกเอาท์แล้วอ่ารอบน็อกเอาท์ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วเราเล่นไปเพื่ออะไรอ่ะ อันนี้เลยครับผม เพื่อที่จะรับรางวัลนี้นะครับ เป็นเรียกว่าอะไรดี เป็นแต้มนะครับ เออ เป็นโทเค็นอะไรทุกอย่างนะครับผม ซึ่งโทเค็นนี้จะเอาไปใช้อีกทีนึงก็ต่อเมื่อกิจกรรมเต็มเข้ามานะครับผมในวันที่ สิบเจ็ด นะครับผมก็เล่นไปก่อนเก็บแต้มนี้ไปก่อนนะครับทุกคนนะครับ เอาละครับกิจกรรมฟุตบอลโลกก็เท่านี้เลยครับผมก็อันนี้จะเริ่มให้เล่นตั้งแต่วันที่ แปด นะครับผมแล้วกิจกรรมเต็มเนี่ยก็จะเข้ามาทีในวันที่ สิบเจ็ด นะครับ วันที่ แปด นี่เล่นเพื่อเก็บอะไรก็เพื่อเก็บโทเค็นนี้นะครับผมก็เก็บกันไปก่อนนะทุกคนยังไงถ้าเพื่อนๆฟังไม่ทันหรือว่างงนะลองย้อนกลับไปฟังนะครับ มันก็ไม่มีอะไรหรอกมันแค่เป็นวิธีการเล่นเบื้องต้นนะครับผม ต่อไปก็เป็นเรื่อง gameplay update นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับ เห็นไหมก็จะตามนี้เลยนะ New Feature Balancing Bug Fix นะครับผมฟีเจอร์หลักๆ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Advanced Passing นะครับผมการ Control บอลอะไรประมาณนั้นนะครับ มันจะมีเพิ่มเข้ามาใหม่นะครับผมเกี่ยวกับการส่งบอลแบบ Advanced อะไรประมาณนั้น แล้วการแก้บั๊กล่ะมีอะไรบ้าง Position Passing นะครับผม Fix Switching Issue นะครับ แล้วก็ Quicker End Condition นะครับผม in วี เอส เอ ก็คือเหมือนทำให้ วี เอส เอ เนี่ยมันบางในบางจังหวะมันจะจบเร็วขึ้นนะ ในบางจังหวะที่แบบมันช้านะครับผมให้มันเร็วขึ้นอะไรเงี้ย ดูใน Advanced Passing ก่อนนะครับ Advanced Passing เนี่ยมันจะมีให้เราเปิดนะครับผม ถ้าเราเราต้องไปเปิดใน Setting นะทุกคน แล้วมันจะเพิ่มเนี่ยการส่งอีก สี่ รูปแบบเข้ามาให้เรานะครับ ตรงปุ่ม Pass สีฟ้าของเราอ่ะ มันจะเพิ่มมาอีก สี่ รูปแบบเลยนะครับ ง่ายๆ ถ้าเราไปเปิดตรงนี้แล้ว แล้วอันล่างสุดเห็นไหม Pass and Go เนี่ย Pass and Go ก็คือส่งแล้วก็วิ่งนะครับ ปกติเราจะกดส่ง สอง ทีใช่ไหมมันถึงจะส่งแล้ววิ่ง แต่อันเนี้ยมันจะเปลี่ยนรูปแบบกลายเป็นกดส่งแล้วลากนิ้วลงนะครับ มันจะกลายเป็นส่งแล้ววิ่งนะครับผม ไอ้ส่งสองทีอาจจะถูกยกเลิกไปนะทุกคน ยังไงเดี๋ยวเรื่องปุ่มที่ปรับมาใหม่เนี่ยเดี๋ยวผมทำเป็นคลิปอีกทีนึงนะครับ แบบละเอียดนะ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ชัวร์นะว่ารูปแบบทั้งหมดที่มันเอาเข้ามาเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนะครับ เออผมยังไม่เห็นยังไม่ได้ลองอ่ะเออไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะคือเห็นแล้วแหละว่ามันมีอะไรบ้าง แต่คือยังไม่ได้ลองนะผมก็เลยยังพูด ได้ไม่ถูกเท่าไหร่นะครับว่ามันจะเป็นประมาณไหนนะครับก็เอาคร่าวๆไปก่อนนะครับว่ามันจะมีอัปเดตการส่งแบบใหม่เข้ามาแล้วกันเดี๋ยวรายละเอียดแบบละเอียดจริงๆเลยเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับตอนมันเข้ามาตอนผมได้ลองตอนผมได้ใช้แล้วเนี่ยผมอาจจะเอามาสอนเพื่อนๆหรือมาบอกทริคเล็กๆน้อยๆอะไรที่ผมไปลองใช้มาแล้วเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับผมนอกจากการส่งสี่รูปแบบนั้นนะฮะก็ยังมี Crossing Assistant นะครับก็คือการช่วยเปิดอะไรประมาณนั้นนะครับผมก็เราก็จะต้องไปเปิดใน Setting เหมือนเดิมนะครับเออ Crossing Assistant เนี่ยซึ่งเปิดดีหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวยังไงพอได้ลองก็เดี๋ยวผมค่อยเอามาบอกอีกทีนึงแล้วกันนะครับในคลิปรวมการส่งแบบใหม่อะไรประมาณนั้นนะที่ผมจะทำให้ละเอียดกว่านี้นะครับแล้วก็มีการจิ้มที่หน้าจอนะครับผมมี tap กับ double tap นะครับ tap ก็คือส่งเลียดนะครับทีเดียวเนี่ยถ้า tap ทีเดียวก็คือกดทีเดียวจะเป็นการส่งเลียดแต่ถ้าอยากยกให้มันสูงนะครับก็จะต้องกด tap สองทีก็คือจิ้มที่หน้าจอสองทีนะครับตรงจุดนั้นมันก็จะเป็นการยกบอลนะครับผม แล้วก็ถ้า tap หรือ double tap ไปข้างหน้าเนี่ยก็จะกลายเป็นการจ่ายแบบเผื่อนะครับจ่ายแบบทะลุช่องอะไรเงี้ยถ้าเป็น tap ทีเดียวแบบข้างหน้าเยอะๆอ่ะอย่างในภาพเห็นไหมมันก็กลายเป็นการแทงทะลุช่องแบบเลียดๆแต่ถ้าเป็นการ tap สองทีที่เผื่อไปข้างหน้าเยอะๆก็จะเป็นการ เออเรียกว่าอะไรยกข้ามหัวกองหลังอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วสองภาพข้างล่างก็คือถ้าจิ้มที่คนน่ะก็คือส่งโดยตรงนะครับ direct pass ก็คือส่งโดยตรงไม่เผื่อไม่ได้ทั้งสิ้นเลยหรือถ้าเรากดจ่ายย้อนหลังเพื่อนเห็นไหมภาพแรกซ้าย ล่างซ้ายมือครับก็คือการจ่าย direct เหมือนกัน แค่นั้นเลยครับผมอ่ะคร่าวๆประมาณนี้เลยนะเกี่ยวกับการส่งแบบใหม่ทุกอย่างนะครับผมยังไงเดี๋ยวมันเข้ามาอีกทีอ่ะผมทำเป็นคลิปแบบละเอียดอีกรอบนะครับขอขอพูดว่าตอนนี้ก็คร่าวๆไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวมีเข้ามาอีกทีก็เดี๋ยวผมทำเป็นคลิปละเอียดอีกรอบนะครับเดี๋ยวเกี่ยวกับการส่งทุกรูปแบบเลยนะครับผม ยังไงก็รอฟังกันได้นะครับตอนมันเข้ามาแล้วนะครับผมแล้วก็มีการแก้บั๊กเล็กๆน้อยๆเพิ่มเติมอีกนะครับผมอย่างเช่นการสลับตัวนะครับอย่างเช่นจังหวะการจบของ วี เอส เอ อะไรเงี้ยให้เร็วขึ้นนะครับผม แล้วก็มีเล็กๆน้อยๆนะต่างๆข้างล่างนะเกี่ยวกับการส่งบอลนะครับผม passing เห็นไหมเออที่มันเขียนไว้นะครับอ่ะก็เท่านี้เลยนะครับผม ที่แอนวันเอามาแชร์ให้เราดูนะเกี่ยวกับ การปรับต่างๆปุ่มใหม่อะไรใหม่นะครับผมวิธีการส่งแบบใหม่แก้บั๊กเล็กๆน้อยๆประมาณนี้เลยนะครับ เรื่องการส่งขอย้ำทีแล้วกันว่ามันเข้ามาเต็มๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำเป็นคลิปแบบละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับการส่งทุกรูปแบบเลย เออที่มันต้องไปเปิดใน setting นะครับทั้งการส่งการ tap การอะไรพวกนั้นนะเดี๋ยวมีแน่นอนนะครับผมรอดูกันได้เลยนะครับต่อไปมาดูนักเตะที่จะเข้าใน Group Stage Challenger นะครับผมว่ามีตัวอะไรบ้างนะใน stream ที่เขาเอามาให้ดูนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับว่ามีตัวอะไรบ้างนะเริ่มกันที่ สิ้นสุดยุคสมัยก่อนแล้วกันที่กำลังจะเข้ามานะครับจะมีสองตัวนะครับผมนั่นก็คือนี่เลยครับผมฟองริบเบอรี่นะครับผมจะเข้ามาใน Exchange นะครับเป็นการ์ดสิ้นสุดยุคสมัยนะครับใครอยากได้ก็น่าจะต้องเตรียมอะไรหน่อยนะเพราะว่ามันจะต้อง Exchange นะครับผม ก็ใช้อะไรบ้างผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ น่าจะคล้ายๆซัวเรสอ่ะเออใช้ทีมชาติ ใช้เออลีกอะไรประมาณนั้นมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผม แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือตัวนี้เลยครับผมอีโกอินนะครับผมอีโกอินเป็น striker ครับ ก็เช่นกันนะครับ ก็ต้อง Exchange เหมือนกันนะครับ ยังไงใครอยากได้ก็ต้องเตรียมตัวกันนิดนึงนะครับผม ก็รายละเอียดใช้ตัวไหนอะไรยังไงเขาไม่ได้บอกนะครับ เขาแค่มาให้ดูนะว่ามันจะมีเข้ามานะครับปะตามนี้เลยนะครับ group stage ครับผม Challenger ก็นี่เลยครับเฟร์นันตอเรสนะครับผมตัวแรก แต่เขาไม่ได้บอกนะว่าจะเข้ามาในรูปแบบไหนนะครับ เออ อาจจะอยู่ตรงโทเค็นละมั้งถ้าให้ผมเดานะแล้วก็ตัวนี้นะครับผม แล้วก็มีอีกนะยังไม่หมดอันนี้เห็นปะเขาไม่ได้บอกนะว่าจะเข้าตรงไหนนะทุกคนแต่เขาเอารูปมาให้ดูเฉยๆนะว่ามันจะเข้ามานะครับ แล้วก็มีเจอราดนะครับผม อันนี้เข้า store ชัวร์เจอราดใครอยากได้เจอราดนะครับ ก็รอจัดกันได้เลยนะครับผม ผมว่าโคตรแจ่มอ่ะเจอราดความอึดเยอะ เท้าสี่ห้าแต่สี่ดาวเนี่ย ผมว่าแจ่มนะเด็กลิเวอร์พูลต้องไม่พลาดนะครับ ตัวนี้ ผมว่าน่าสนใจเลย น่าจะแพง <laughs> น่าจะแพงนะครับตัวนี้ เอาละครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ทุกอย่างเลยที่ผมพูดเนี่ยก็คือเอามาจากใน live stream เมื่อคืนนะครับของ อี เอ นะครับผมโดยแอนวันคนเดิมนั่นเองนะครับ ก็เท่านี้เลยก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ ในวันนี้ก็ยังไงก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงครับ เกี่ยวกับกิจกรรมฟุตบอลโลกเอ่ยกรุ๊ปสตง group stage เอ่ยอะไรเอ่ยนะครับ เออหรือการปรับ fix ต่างๆ ที่เขาแก้ไขอ่ะเพิ่มการส่งนู่นนี่นั่นเข้ามาเนี่ย เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็สามารถพูดคุยกันได้นะครับผมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยความสุภาพนะครับผมยังไงถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ก็ต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ในวันนี้ก็ยังไงเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ใครอยากจะสนับสนุนช่องก็มี Super Thanks นะครับผมเออใต้คลิปก็สามารถกด Super Thanks กันได้นะ หรือว่าสนับสนุนด้วยการสมัครสมาชิกนะครับ ก็ได้นะครับผม donate ก็ได้นะ ก็จะมีลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับผมยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับ บ๊ายบาย